อ้าวกลับมาอีกครั้งแล้วนะมาถ่ายต่อเนื่องเลยนะเมื่อกี้แบบไม่อยากให้คลิปยาวฮะนี่ผมมาถ่ายต่อเนื่องเลยถือว่าต่อจากคลิปที่แล้วเลยแล้วกันนะโอ้ยเจอซอมบี้ตัวเล็กเลยเว้ยมาแก้แค้นแทนพ่อใช่ไหม มาแก้แค้นแทนพ่อใช่ไหมเรียบร้อยไปโอ้โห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 เยอะเยอะบอกตรงว่า มาเท่าไหร่ไม่กลัวกลัวมาเยอะเว้ยกลัวมาเยอะมึงเข้าใจระเบิดไปเรียบร้อยครับฆ่าเพื่อนตัวเองอย่างนี้ต้นตีนนี่ว่ามาต่อเนื่องเลยคลิปเมื่อกี้ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ผมเจออะไรนะ Enderman ด้วยไหมตัวดำๆอ่ะ ถือ ทรายอยู่อ่ะ แม่งควายพวกมึงอ่ะมาดิมาต่อมันคำนี้มันมา เท่าไหร่ไม่กลัวกลัวมาเยอะเว้ยใครมาไม่กลัวกลัวมาเยอะกลัวมาเยอะแกลงไปนี่จะไม่อยากตายนะจ๊ะ แกบอกอยากสู้ด้วยไม่ต้องเสือกครับเดี๋ยวกูมีขี่เดี๋ยวกูขี่หมูได้มีบางละจันครับ แต่โอ้โหตัวนั้นยืนหลอยเลยยืนหลอยเลยเหรอยืนหลอยมึงคิดว่ามึงเป็นใครเดี๋ยวมึงยืนหลอยนะมึงยิงมาดิโดนเพื่อนมึงนะยิงมาโดนเพื่อนมึงนะยิงมากูเก็บโอ้ อาจจะตายครับคุณผู้ชม มาเกิดที่ห้องไหมโอเคเราไม่ยอมเราต้องไปเก็บของครับไม่ได้ครับตายเป็นได้ครับ ไม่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 ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม มันต้องอยู่แถวนั้นแหละของอ่ะต้องอยู่แถวนั้นนะครับเราจะบวกกันมันๆเลยนะ part นี้นะครับผม ก็บวกต่อจาก part ที่แล้วไปเลยนะครับ มาดิของกูอยู่ไหนเอาของกูขึ้นมาก่อนเดี๋ยวพวกมึงรู้เดี๋ยวพวกมึงรู้ ตรงนู้นใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องเลยเดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะฮะเดี๋ยวรู้เรื่องแกะหลบไปโอ้โห creeper โอ้โหทำไมกูเล่นทุกทีกูแบบเจอ creeper แบบระเบิดทีหัวยุบหัวยุบเลยหัวยุบเลย มึงสีเอาบอมึงสีเอาเหรอมึงจะเอาอย่าตบนะอย่าตบกูนะเฮ้ยของอยู่ไหนวะเฮ้ย ของเยอะนะน่าเฮ้ยทำไปเล่นไปนี่ตรงต้นไม้นี้ชัวร์เลยแน่ใช่แล้ว ที่เช่นนั่นยืนหลอยอยู่อะ นี่ของตู้เจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงรู้เรื่องเดี๋ยวพวกมึงรู้เรื่องนี่ล็อกหลบเว้ยเก็บของล็อกหลบอะมึงก็ใจเอ้ามึงเข้าใจเปล่าโอ้โหเนี่ยชุดเกราะอะไรกูแป๊บดิมาให้กูนั่งของก่อน วิ่งมาครับ ธนูเอามาเลย ไอ้เหี้ยควายเลยยิงมามึงจะโดนธนูใช่ ไหมยิงผ่านไปเด้ มึงไม่รู้ไปแล้วเซียนธนูกูเซียนธนู อย่ามาทำเฟี้ยวนะ เข้ากล้องยังติดฟันอยู่เลยนะครับผม ยิงจากดงยะอุ้ย นี่จากไหนวะเฮ้ยจากไหนวะเฮ้ยโดนยิงจากไหนวะ เฮ้ยจากไหนวะเมื่อกี้ดังปอก ตายไหม ตายป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยัดเข้าหน้าไอ้เหี้ยไม่โดนแม่งยิงไกลๆสุดทน มึงทำอะไรไอ้เหี้ยไม่โดนอีกเหรอ จะพิ้วไปแล้ว แม่งเอ้ยต้องเล่นของหนักแล้วมันต้องเล่นของหนักแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ต้องเล่นของหนักแล้วแมงมุมเหรอเรียบร้อยครับ จะสว่างแล้วแม่งบวกกันแบบหน้าสั่นเลย นะ ขอกลับบ้านไปนอนพักอะไรก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็แบบ พอแล้วคลิปนี้บวกกันเหนื่อยมากเลย สักตัวอีกสักตัว บวกหมดบ้านอะไรของมึง จอยัดหน้าจอยัด หน้า รับเลยนะครับตรงๆครับ โอเค ว่าทำไมบางลืมใส่ชุดเกราะนะครับ ใส่ชุดเกราะให้หมดก่อนหัวโอเค กลับบ้านพวกเรานะครับดอกปีชิ้นเอ้ยธนูเรามีกี่อันวะ โอ้โหเหลืออันเดียวแล้วไม่น่ายิงไปเลยไม่เป็นไรทำไมได้ ดูดูดูตือตือดูดูตือตือเราเป็นเลโกลัสครับผมเอายัง มึงตาย เช็คไปโดนพี่เบย Creeper โอ้ย Creeper โอ้โอ้ no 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 โอเคครับ ตายไปดีควายเอ้ยดอกมีแต่ดิน ว้ย ลูกธนูเรายิงมาเอายังปักอยู่ตรงนี้นะครับกลับบ้านกันเถอะไม่ไหวจะเคลียร์แล้วคนดังนั่งเคลียร์ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วนะครับบ้านกูอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยนะ นู่นเว้ยเอาเหี้ยกูข้ามฝั่งมาแล้วเอายัง ตกใจหมด สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ชุ่มฉ่ำเหลือเกิน กินในน้ำแม่งเลย โอเคก็คลิปที่แล้วผมบอกเกี่ยวกับทำฟาร์มไปแล้วใช่ไหม ก็มีฟาร์มมีบ้านแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะแบบลงถ้ำเนาะลงถ้ำสักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็อาจจะลงถ้ำต่อแต่ผมต้องขอเวลาหาถ้ำก่อนนะถ้ามัวถ่ายหาถ้ำด้วยกับคุณผู้ชมเนี่ยมันอาจจะเสียเวลา ไม่ทันและเช้าแล้วก็ part นี้ก็ถ้าสนุกนะผมอาจจะมันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมจะชอบกันไหมนะคือถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมก็จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆครับผม บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย จูบูจูบูบ๊ายบาย